สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง CHALERMWONG ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้จะเป็น ห้า ตัวนะครับก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็นะครับผมฝากติดตามทั้งสามช่องผมด้วยกันละกันนะครับผมช่องแรกนะครับช่องหลักเลยครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน ผู้ติดตามนะครับสำหรับช่อง CHALERMWONG นะครับผมช่องที่สองนะครับผม CHALERMWONG V.2 นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าผู้ติดตามนะครับและช่องที่สามเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ CHALERMWONG Shorts ครับผมฝากติดตามทั้งสามช่องด้วยกันละกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปแจกรหัสเน็ตฟรีห้าตัวนะครับผมไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสามารถอยากให้ทุกคนเนี่ยสมัครให้ครบทุกตัวหน่อยละกันนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมห้าตัวเราจะไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยกันละกันนะครับ โอเคสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกครับดอกจันนะครับผมแปดเจ็ดแปดนะครับผมตามด้วยดอกจันสามสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับระยะเวลาการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมต่อไปครับก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับก็คือดอกจันนะครับผมเก้าสามห้านะครับผมตามด้วยดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่สองจิกเหมือนกันนะครับระยะเวลาการใช้งานจะอยู่ที่สามสิบวันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีนะครับผมสำหรับตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นดอกจัน เก้าสามห้านะครับผม ดอกจันเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่สาม สองจิกนะครับระยะเวลาการใช้งานเจ็ดวันนะครับ และต่อไปก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับผมก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับผมตามด้วยดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองจิกนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันครับผมและสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ห้านะครับผมก็จะเป็น สำหรับดอกจันเก้าสามห้านะครับผมดอกจันสามดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจิกนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมและฝากติดตามทั้งสามช่องด้วยครับผม CHALERMWONG CHALERMWONG Shorts และ CHALERMWONG V.2 ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ